สวัสดีครับวันนี้ดินแดนเด็กอ้วนเหมือนเดิมนะครับดูวันนี้เราจะกินอะไรกันพี่โอม
กินส้มตำปัว
ปูอ่ะไหนปู
ปูอยู่ไหนไม่รู้เห็นแต่กุ้ง
วันนี้เราเมนูที่ทุกคนชอบนะครับชอบแน่นอน
ใช่เหรอทุกคนเหรอ
บ้านไหนเขาก็กิน
จริงเหรอ
ใช่แล้วแต่ตำไทยตำปูปลาร้า
โดยเฉพาะบ้านนี้บ้านนี้
บ้านไหน
บ้านนี้แหละ
บ้านนี้ใช่ไหมบ้านนี้ชอบแดกอย่างเดียวอะ
อืม
ชักช้าอยู่ใหญ่ เราไปเลยดีกว่าครับกินเลยเราวันนี้ไม่ได้ทำเองนะครับวันนี้เราซื้อมาอย่างเดียวเลย
ซื้อมาผสมเอง
ซื้อกินบ้างนะครับ <laughs> อย่าทำเองกินอย่างเดียว
พี่ออมจะกินผักอย่างเดียวใช่ไหม
จะกินผักเหมือน EP ที่แล้วไหม เดี๋ยวลองชิมหน่อยดิ
ไม่มีเห็ดเข็มทองก็เป็นไร อร่อยไหม คลุกได้ไหมคลุกได้ไหมมันเห็นแต่กุ้งเลยอะ
ไป ไป
ไปไหนอ่ะ
ไปลงท้อง
อืม
บ้าไอ้นี่มันตากุ้ง
อืม อืม ติดมือแน่
เผ็ดเผ็ดขึ้นหนู เผ็ดมาก นี่เผ็ดเผ็ดเลยพริกไม่รู้กี่เม็ด
โอ้โห อร่อย
ไปสั่งอย่างเดียวว่าเอาเผ็ดเผ็ด เหมือนหิวอะ
ไม่เหมือนอะ
ฮะหิวจริง
อือหือ
ถ่ายนานไหมถ่ายนานไหม
อือหือ เอาชวนตากล้องเข้ามาเลยมาทุกคนเลย
มาเร็ว มากินกันครับวันนี้
ตัดออกตัดออก
นี่
อือหือ ไหนบอกกินผักไม่เห็นแตะเลย
เดี๋ยวค่อยแตะ
อือหือ
เขาบอกอยากกินข้ามมือกัน
เราเหมือนเล้าหมูอ่ะแย่ง
ทำไมเขาเชื่อว่าอะไรอ่ะถ้ากินข้ามมือกัน
เดี๋ยวมันปัดกันตกนี่แหละ
ทำไมเขาเรียกว่าส้มตำอ่ะทั้งที่เป็นมะละกอตำ
ไม่รู้อ่ะรู้เปล่าเพื่อนๆรู้ไหมครับว่าส้มตำมันเกิดจากที่ไหน ป้าบีดรู้ไหมเกิดจากที่ไหน
ที่นี่อ่ะเนี่ย
เนี่ยที่นี้ เกิดจากนู้น
เนี่ย
มาวัดโพ
ไม่ใช่ร้าน
ไปซื้อมา
นั่นคือร้านอันนี้ อีสานภาคอีสานแน่นอน
ใช่ภาคอีสานภาคอีสานกับประเทศลาวเมื่อก่อนมันติดกันไงเขาก็เลยทำขึ้นมา
ทำไมถึงรู้รู้ไหม
ทำไม
เพราะว่ามันคืออาหารอีสานก็บอกอยู่แล้วมาเปิด Google เมื่อกี้ว่าแล้ว
ไม่ใช่ที่เปิด Google มา <laughs> ว่าประมาณ50 ปีที่แล้ว แต่ก็ไม่บรรจุนะว่าส้มตำเป็นอาหารไทยโบราณ
จริงเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะเราปกติเรากินอย่างเดียว เนี่ยคลิปแรกนะที่มีสาระบอกเลย
ไม่เคยรับรู้อะไร สาระสาระแน
ตอนเนี้ยกูกินแต่ผักเดี๋ยวแป๊บเดียวเดี๋ยวไม่ทัน
ฝนก็ตก กินฟินเวอร์
แล้วส้มตำแต่อีสานแต่ละจังหวัดมันต่างกันไง
ไม่เหมือนกัน
ยังไง
บางที่ เขาตำใส่น้ำตาลนะแต่บ้านผมขอนแก่น เค็ม
ตำใส่ครก
อุ้ย
ทุกที่ตำใส่โคกอ่ะ
อืม
ไม่อร่อย
อืม
ฝั่งนู้นเขาใช้ช้อนนู้นเขาได้เปรียบจังนะ
อืมเอา
คุยหาเส้นส้มตำตอนนี้เห็นแต่กุ้ง
ขอบคุณครับ
เพื่อนต้องลองเอาหัวกุ้งมาแล้วก็ลวกแบบเนี้ยอร่อย
ให้
มีหัวกุ้งด้วยมีตัวด้วย
แต่บอกเลยว่าเด็ดเผ็ด เด็ดเผ็ดนั่น ไม่พี่เหรอขอบไม่เป็นไรแหม
อืม
ดูวิธีนี้
อะไรครับมีวิธีกินแบบใหม่เหรอครับ
วิธีนี้เดินเดิน ลอกลอก
นี่
อืม
เรามีกุ้ง
น่ากินไหม
เรามีกุ้ง
น่ากินใช่ไหม
ไปไป
อืมอืม
ไป ไม่ใครท้ายมันเลย
อืม อืม
มันจะมีคนเบื่อส้มตำเอ๊ะส้มตำไม่กินแล้วเบื่อ
ไม่เบื่อนะ ปกติเรากินส้มตำอ่ะอาทิตย์หนึ่งเรากินกันกี่ครั้งถ้าแบบอาทิตย์ที่กินนะอาทิตย์ที่
กินได้ทุกวันนะ
กินได้ทุกวัน
กินนับ ทุกวันเลยเหรอ
อืม
เพราะว่าเมื่ออาทิตย์ที่อาทิตย์ก่อนนะกินกี่วันนะที่ลงที่เวียงสะ กินกัน 3-4 วันเนาะ
ไม่กินบ่อย ที่เกียจอย่างเดียวคือ
ทำไม
ที่ออกไปซื้อ หืมแสบปาก
เพื่อนๆบ้านไหนชอบส้มตำนะคอมเมนต์ได้นะ โดยเฉพาะไหนลอง ใครได้อยู่สุราษฎร์ธานีไหนลองแนะนำส้มตำร้านอร่อยอร่อยให้พวกผมหน่อย
เดี๋ยวมาแลกกันเดี๋ยวจะบอกว่าเราไปกินร้านไหนบ้าง
ใช่
อืม ชอบส้มตำที่มันเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ ที่มันเครื่องเยอะๆแบบเนี้ย
ใช่นี่ปูปลาร้า
ที่มันแบบเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ
อะไร
แบบบ้านนาบ้านนาจริงๆอะ
อันนี้ตำพริกแห้งนะครับ
อืม
เผ็ดมากพริกแห้งเผ็ดร้อน
อืม
อืม อืมอืม กูเบื่อจังเลยเสียงนี้
อร่อย
ทำไมดูน่ามีความสุขกับคลิปผักจังเลยอ่ะ
ที่ปากก็เป็นแบบนี้ใช่ไหมเพื่อนๆโอ้โหแบบนี้เหมือนกัน
แบบไหนปัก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 
อืม
หน้าตา
โอ้ยโอ้ยโอ้ยพอหยุดแล้วมันแสบปาก มันก็หยุดไม่ได้
พี่เจนจะเสียใจไหมเรากินแล้วไม่ชวนเนี่ย
อ๋อพี่เจไม่กินปลาร้าครับ
ก็เลยไม่มาคลิปนี้
กด
อันนี้เป็นกากไก่ทอดที่เอาฟรีมาจากร้าน
แล้วกับ ซื้อหนังไก่สังเกตดูหนังไก่ไม่มีแล้ว ว่ามันหมดตั้งแต่บนรถแล้ว ว่าหิวมาก เสียงพี่อมมีความสุขมาก
อื้อหือ
นี่เขาทำอะไรนะ ตอน
ปักหลัก
แรกยืนกินนะ
ปักหลักเอาจริงอะ
เดี๋ยวไม่มีมารยาทห้ามหน้าคนอื่น
รู้ไหมเราขาดอะไร
อะไร
มันมีทุกอย่างเลยวันนี้
อะไร
เราขาดน้ำ
ใช่ อื้อหือ ดูจริง มีแต่คุยกุ้งให้หนีเอาเนี้ย
ทำไมอยากกินเส้นใช่ไหม
อืม อื้อหือ
อร่อยอร่อยอร่อย มีความสุขจังเลยอะ
อื้อหือ
อะไรอืออะไร
ใบใหญ่จัง
ใบใหญ่จัง ใหญ่แค่ไหนก็ไม่มีผลกับน้องหรอกพี่รู้
กินหมดอ่ะ
แต่ตอนนี้เผ็ดมากเลย
เผ็ดสุด
หน้ากากนี้อร่อย
อืม
สาระมีแค่ช่วงแรกพวกเราอะ
ช่วงหลังอะ
ช่วงหลังกินอย่างเดียว
เป็นสาระเลวแล้ว อือหือ
ไม่ได้กูดมากเลย
ทำไมส้มตำปลาร้าถึงไม่ใส่ถั่วลิสง
เออ
ไม่รู้อ่ะมันทำให้จืดไหม ไม่รู้เหมือนกัน
แล้วเขาแยกออกยังไงว่าตำไทยตำลาว
เบิร์ตำไทยไม่ใส่ปลาร้าไงตำลาวใส่ปลาร้าแค่นั้นแหละ
ทำไมอะคนไทยเขาไม่กินปลาร้า
ไม่รู้อ่ะเขาเรียก
คนอีสานก็กินนะ
ไหมไม่รู้เหมือนกัน ไม่มีข้อมูล จะมาถามเรื่องความรู้ตอนนี้
อะไรมั้ง
เฮ้ย
เผ็ด
ทำไม
อืมอืม อืม
ก้อนแตงอ่ะ มันก็กินแต่หัวกุ้งอย่างเดียวมัน
กินน้ำ
พี่เจไปไหนนี่วันนี้
พี่เจซ้อมที่โรงเรียน
ยังไม่ค่อยสะดวก
พี่เจหมอนะ เผ็ด เผ็ดมาก
ถูกไหม
เผ็ดอุ้ยพอกินน้ำผุดแล้วเผ็ดเลยอ่ะ อุ้ย
ไปไหน
ไปไหน มันคืออะไร
มันคือน้ำซุปที่ต้มกุ้งเมื่อกี้
น้ำต้มหัวกุ้ง
อร่อย
มันเป็นน้ำแข็งแช่หัวกุ้งอีกทีไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่อันนี้น้ำในหม้อเลยไม่ใช่น้ำแข็งอันนี้น้ำอุ่นน้ำซุปเลยที่พี่หองปรุงแล้วด้วย
อ๋อปรุงด้วยหัวกุ้ง
ปรุงด้วยรสดี
กินแล้วหัวล้านหมดแล้วนี่
ยังผมหนาขนาดนี้ยังจะหัวล้านได้อีกเหรอ หนาเป็นเหาเหายังตาย
พอมันขึ้นมาหายใจไม่ได้
อย่าหวังเลยว่าจะหัวล้าน
หลงเข้ามาในเขาวงกตแล้วแหละ
บอกร้านว่าเผ็ดเผ็ดว่ะ
แล้วอันนี้คืออะไร
โคตรเผ็ด
บอกร้านแค่เผ็ดเผ็ดแต่ตอนนี้ที่กินอ่ะเผ็ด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 
นี่มันเผ็ดเผ็ดเผ็ดไง3 ถุง
ตอนไม่กินน้ำไม่เป็นไรนะกินน้ำเท่านั้นอ่ะ
โอ้ เผ็ด โอ้โห อุ้ยกุ้งต้มไม่รู้ว่าชอบกินกุ้งต้มมากกว่ากุ้งสดรู้ทำไม
ไม่รู้อ่ะเหมือนกันชอบกินทุกกุ้งเลย
เป็นไงสาแก่ใจยังวันนี้ ยัง สายัง
มาก
สาใครก็ พอวันนี้อิ่ม
กินกุ้ง
มื้อเย็นเรามื้อเย็นที่เดือดมาก
มื้อเช้า
เช้าไหนเช้าตรู่อุ้ยบรรยากาศเหมือนตอนเช้าเลยฝนตก ไม่พอนะครับสำหรับวันนี้คลิปของพวกเรานะครับกินส้มตำปูปลาร้ากุ้งสดนะครับ
แคบหมู
แคบหมูอูใส่
ขนมจีนกากไก่
หลายอย่าง
พูดให้ครบ
นะครับเดี๋ยวเพื่อนๆรอติดตามคลิปต่อไปได้เลยครับว่า ดูนะครับว่าพวกเราจะกินอะไรกันต่อนะครับจะอร่อยแค่ไหนนะครับ คลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้พวกผมด้วยนะครับบ๊ายบาย
กดอะไรก็ได้กด
เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย
แล้วมา